สู้กับเวนอมเราต้องการโคตรพ่อโคตรแม่ damage
ต้องบอกว่าสู้กับแทงทุกตัวต้องการโค้ชโค้ชเพศเอาไปลองดูเขา
ไม่รู้ตัวไหนเป็น meta แต่ ตั้งแต่สังตั้งแต่กูสังเกตมาไม่มีใครเล่นกัปตันเลย
เฮ้ยกูเห็นกัปตันกูเห็นกัปตัน
กัปตันกลางโล่รอเลย
กัปตัน I'm sorry
ตายไปอีกคนกัปตันแม่เหี้ย
ไอ้กูฆ่าโลกิไม่ได้กำลังไปกำลังไป
กูต้องกูต้องได้คอมโบอ่ะถ้าไม่งั้นยืนไม่ได้เลย
เฮ้ยเขาอายเขาอายอันติเขาอายอันติคืออะไรวะ
ฮอกอาย ulti คืออะไรนั่นสิ
เอามึงเล่นไม่ถึง
ไอ้ ถ้ามึงกดปุ๊บ
กูเล่นไปแป๊บเดียวเองไอ้
ไอ้ศัตรูจะเป็นเงาเว้ยมึงจะเห็นอดีตของศัตรูเว้ยถ้ามึงยิงอดีต
เออ นั่นแหละใช่
ยิงอดีต
ถ้ามึงลองใช้ดูแล้วมึง
อย่างนั้นเลย
โอ้
จะรู้เลย
โห ของดีของดี
เออมึงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงโดนตัวยิงโดนอดีตมันอ่ะเดี๋ยวอดีตมันจะเข้าไปหาอนาคต ไอ้แซมมึงตามกูมานะเดี๋ยวกูเปิดมึงตามนะ
วู้
แซม
วู้
เย้
เฮีย carry คือคำตอบ
เฮ้ยเรายังมีโอกาสเรายังมีโอกาส
เออ
เราแพ้แล้ว
ไม่ทัน
เออกูโดน
เชี่ยเราถึง
กูโดนโลกกับตันฟาดตาย
เราถึงเก้าเก้าแล้วว่ะ
ไทยแลนด์โนหนึ่งโอ้โหรู้เลยว่าเป็นคนไต้หวัน
เออ
แล้วมันมีทางอื่นออกไปได้ด้วยนะเพื่อน เฮ้ยกูเห็นฉลามอยากกูเห็นฉลาม
ไม่ทันแล้วเพื่อน
เฮ้ยมันมีมัน มันมีอันนี้ด้วย ไอรอนแมนอ่ะกูโดนตึกตาย
ฆ่ามันแซม sniper สองตัวยิงไม่โดนเลยเหรอ
ฮะ โอ้มึงดูเลือดดิให้กูยิง
ไม่กูไปถึงเรา sniper สองคน
ยิงให้ตายว่ามึงดูเลือดมัน
มึงยืนนิ่งๆกันดิไอ้
กูยิงกูดมาสักพักหนึ่งแล้วเลือดมันไม่ลดเลยวะ
เออเนาะทำไมเลือดมันเป็นรถหรือวะ
กูมีอะไรแปลกๆเลย นี่กูเราทีมเรายังฆ่ามันไม่ได้สักคนเลย What the fuck just happened
เฮียไม่ได้ละ
กูเปลี่ยนเป็นทอร์นาโด
แทง
เหลือแท้ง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 
ทอร์นาโ
เหลือกูด
แทงตายสอง
ด
กูตายเออ
สวย
เหี้ย
เหี้ยต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ support อะไม่งั้นเออ
อุ้ย
เออ ใครก็ได้เคลียร์ไอรอนแมนก่อน กูจะทำยังไงกับไอรอนแมนวะเนี่ย กูถือดาบไอ้
โอ้โห แม่ทีมจิว
เฮ้ยยังไม่ทีมคิวกูยังไม่ตาย
บินขึ้นไปฆ่ามึงเหี้ยแม่
ใครก็ได้ฆ่าไอรอนแมนหน่อย เจ็บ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  เหมือนมีไอรอนแมนบินมาแล้วก็ตายเลย
ว้าวเจอกูเด็กเหี้ยโอ้โหโคตรโคตรโกงไอ้สัส
ไอ้คนนี้ จะสการิ จี้จี้
โคตรโกง
ไม่ฆ่ากูนะมึงไออันติคืออะไรนะ
มันจะถือแกลลิงคู่
ไอสการิวิสนะ
ไม่ไม่เอามันระเบิดระเบิดรอบตัวระเบิดรอบตัว
สการเลตวิธีการเลย
ถือเก็ตลิง
เหี้ยเตือนยิ่งหาย มันแค่ปืนธรรมดาแค่เวทมนต์ก็ไม่ไหวแล้วแค่ลิงคู่
ปีศาจเลยไอ้ตัวสกาเลตวิทย์หรือการเลต เคทลิงคู่เนี่ย กูเห็นไอ้แสบตังป้อมจริงตะระตะระตะระ
ยิงฟรี
ไอ้มอนก็ไล่ดูดเอาเลย
เกมแม่งเจอเร็วเลยมึงไม่ให้กูพักเลยใช่ไหม
กดปุ๊บกดปุ๊บติดเลยอ่ะ
ฮิวเรามีฮิวไหม โอเคเราไม่มีฮิว เอากูโดนปลา
ไอ้
เอ้าไอ้เหี้ย
ฉลามลากไปไหนวะ
เพื่อนกูหายเพื่อนกูหาย
ฉลาม ฉลาม
กูงงเลยกูกำลังฮิวเพื่อนอยู่ดีๆเพื่อนกูหายไปไหน
ไอ้ฉลามไอ้ โอ้ไม่ทันแล้วไอ้ฉลามไอ้สัส โอ้โห โอ้เพอเอฟลงเกมเลยฉลามอ่ะ
กูอ่ะกูโดนที่อะไรตาย
มึงตายได้ไงวะ
ยังงงเลย
มึงอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ
แต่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 
น่ารักจังวะ น่ารักเกิน
ให้ให้กูแดกพวกมันแล้วแบบวิ่งวิ่งไปส่งฐานมันเลยไหม
เมื่อกี้มึงว่าอะไรนะ
โหลด Delta Force มาด้วย
อ๋อให้กูอะนะ
เออ
โอเค
ไปตายแล้วตายแล้ว
ทำไมกูเห็นตัวกับละครกระตุกหมดเลย เกมกูกูโหลดเกมแน่เลย
เน็ตไม่ไหวเลย ไปไหนเนี่ย
ตอนกูยิงอดีตมากเลยตอนนี้ กูตายตอนไหนกูยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวแต่มึงยิงอดีตมึงมึงยิงเยอะที่สุดในทีมแบบ มึงคิดว่าไงอะ
กูเล็ง
นี่ขนาดยิงอดีตแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
มากเลย
ขนาดไอ้แซมยิงอดีตอะ
เออถ้ายิงอนาคตนะแม่
กูยิงอะไรของกูเนี่ย
นี่มันตายอะไรครับเนี่ย
โอ้โหโคตรเละเทะผมฆ่าไปสามสิบสามแม่ไอ้แซมมึงทำได้ไงวะน่ะ
กูไม่ตายเลย
นี่คนยิงอดีตเป็นไงล่ะไอ้
ยิง ยิง ยิงอดีต
ฝั่งเรามันเมตาไง
โคตรพ่อโคตรแม่ defense อยู่เรามันไม่
แล้วแบบเออไอไอไอ Rocket กับ
แม่นี่เหี้ยอะไรกัน
Punisher กับ Groot แม่งคือ combo สามทีมแบบครบเลยอะ
อ่า
แม่งคือ combo แบบ Punisher ไม่ต้องเปลี่ยนกระสุนนะ
กูยิงแบบรัวๆแล้วปืนไอ้ Punisher มึงแม่ง zero recoil มึงยิง
เออมันก็ยิงไปดี
ยิงเกิน
ไม่แบบอะไรทั้งนั้นนะ
เหมือน เหมือนมีอันติตลอดเวลา